เอามือระวังนะลูกระวังมือ อ่ามือกลางกลางไว้อ่า อืม อ่า อ่ามาหาพ่อไหม อ่าเลี้ยวมานี่ก็ได้ลูกเลี้ยวมาเลย อ๋อ
น้อยมันมีน้ำ
ไม่เป็นไรน้ำก็ไม่ลื่นหรอกลูกมันรองเท้าแบบนี้ไม่เป็นไร ระวังดีๆลูกย่อๆนิดนึง เป็นไงลูก สนุกไหมครับ อ่า ไอเอาคุยกับแม่เยาดิคุยแม่เยาว่าโชกุนเล่นได้ไหมลูก
เล่นได้นะ
อ่าเออเห็นไหมเห็นไหมอ่าเดี๋ยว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 พออย่างนี้ก่อน โอ้ โอ้